ถ่ายด้วย เก็บหน้าบ้าน
ถุงอันนี้ไปด้วยไหม
เก็บพับด้วยลูก นั่นด้วย นั่นด้วย เก็บเอา เอาไปขาย เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เอาแค่ข้างในถุงต้องเอา
ไปเก็บ ก็เก็บขวดนั่นแหละ เดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวพ่อเอาไปขายให้ เก็บเอา ได้เยอะยัง บีบด้วย
ก็ยังต้องบีบ
เปิดฝาบีบ มันจะได้เยอะๆ บีบ อันนั้นด้วย
เจ็บ
เห็นตังค์ทำไมไม่เก็บ ก่อนจะได้ตังค์มันก็ต้องลำบากอย่างนี้ มาโน่น เก็บขึ้นมา
อันนี้มัน
ได้ ขายได้เหมือนกันหมดนั่นแหละ ขวดพลาสติกนะ อันนั้นด้วยลูก
อันนี้มันนี่ไม่ได้นะ
ได้ ก็เปิดฝาออกแล้วก็บีบ
ไม่ได้
โอเค ได้
แต่ไม่ได้
โอเค ไปขายวันอาทิตย์ใช่ไหม